วิดีโอนี้นะคะ ไพ่นางฟ้านะคะ พลังบวกแบบจัดเต็มไปเลยนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากสื่อสารอยากบอกสิ่งใดกับคุณ ไพ่นะคะอยากให้คุณแบบปลดปล่อยเนาะพลังงานดีๆนะคะ พลังงานของคนที่แบบ มีอำนาจ มีพลังงานที่จะสามารถเนรมิตสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ตลอดจนพลังงานของคนที่สามารถเป็นเหมือนความหวังอะนะคะ ความหวัง นะคะ เป็นคนที่อาจจะช่วยเนรมิตไม่ใช่เพียงแค่ สิ่งนั้นนะคะ เนรมิตเพื่อตัวเอง แต่รวมไปถึงการเป็นที่พึ่งช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย เพราะฉะนั้น ไพ่บอกว่าอยากแนะนำนะคะ หรือว่า กระตุ้นให้คุณนะคะ ปลดปล่อยพลังงานในในนั้นนะเนาะ พลังงานในตัวเองอะ ผ่านการอาจจะแบบแสดงความสุขออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเต้น การหันมาดูแลตัวเอง นะคะ แล้วก็เหมือนกัน มีเขาเรียกว่ามีความซาบซึ้งขอบคุณน่ะ พลังงานต่างๆอะนะคะ ที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณเนาะ ขอบคุณตัวเองนะคะ เหมือนกับว่า คุณมีพลังงานที่ค่อนข้างจะ เซนซิทีฟและอ่อนไหว นะคะ อาจจะด้วย ชีวิตเนาะที่มีอุปสรรคปัญหาหรือว่าประสบการณ์ต่างๆอะที่บางที มันมากอะค่ะ มันมากขึ้นเนาะ หรือว่าการพบเจอผู้คนมากขึ้น การที่ต้องรับผิดชอบ สิ่งต่างๆอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานเนาะ ชีวิตที่มากขึ้น มันเลยอาจจะทำให้คุณเนี่ย เหนื่อยล้า เหนื่อยล้า แล้วก็กลายมาเป็นคนที่บางที เอ่อ การ การที่คนเราเจออะไรมากมายเนี่ย มันก็ เราอาจจะแข็งแกร่งขึ้นก็จริงนะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ มันเหมือนล้าเนาะ มีพลังงานที่ล้าและเหนื่อยนะคะ มันเหมือนอาจจะสะสมมาอย่างเงี้ย เพราะนั้นไพ่เลยแนะนำนะคะว่าอยากให้คุณเนาะ พยายามเอาตัวออกห่างจากคนนะ สถานที่สภาพแวดล้อม สถานการณ์อะไรก็ตามนะ สิ่งที่มันส่งผลต่อสุขภาพด้วยนะ ส่งผลต่อใจ นะคะ ก็คือเอาตัวออกมาค่ะ อย่าไป อยู่ใกล้เนาะ หรือว่าหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พลังงานนะคะ อืม คือเหมือนกับเป็นพลังงานของ การได้รับการเติมเต็ม พลังงานของความที่เหมือน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรงสนับสนุนนะคะ โอกาส ความหวัง ความโชคดีค่ะ คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มีให้กับคุณน่ะ มันไม่มีที่สิ้นสุด ต้องบอกว่าคุณน่ะ เหมือนอยู่ในจุดที่ได้รับการอบอุ้มดูแลนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่แค่แบบมีอยู่จำกัดนะคะ สิ่งที่จะเข้ามา supply มา support คุณเนาะ มาเป็นสิ่งที่สนับสนุนค้ำจุนนะคะ เพราะนั้นหากคุณร้องขอสิ่งใด หรือว่าการทุ่มเทแรงกายแรงใจที่คุณทำอะ ต้องบอกว่าทุกอย่างนะคะ มัน มัน มันจะมีผลตอบแทนนะ ทุกอย่างไม่เสียเปล่านะคะ แต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะ ก็จะสะสมไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะสนับสนุนในวันที่คุณลำบากนะคะ ในวันที่คุณต้องการอย่างมาก อืม ไพ่บอกว่าอยากให้คุณใจเย็นนะคะ ใจเย็น พลังงานนะคะ ก็ใบที่ห้าเนาะ อยากให้คุณเนี่ย ให้เกียรติ ให้ความสำคัญนะคะ หรือว่าหันมาชื่นชมนะ มอบความรักให้กับร่างกาย หันมาดูแลร่างกายนะคะ เอ่อ พลังงาน อารมณ์ความรู้สึก คือหันมาเข้าใจนะคะ เข้าใจวงจรเนาะ เข้าใจการทำงาน เข้าใจตัวเองนั่นเอง ก็คือหันมาเข้าใจตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ เข้าใจพลังงาน อารมณ์ความรู้สึก สุขภาพร่างกายของตัวเอง หันมาใส่ใจนั่นเองนะคะ อืม มาดูแล้วก็แบบบางทีนะคะ สัญญาณต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณที่เกิดจากร่างกาย พลังงาน อารมณ์ความรู้สึกในตัวเราเนี่ย เราอาจจะต้องหันมาใส่ใจ หันมาดูนะคะ ว่ามันมีสัญญาณที่ต้องการจะสื่อสิ่งใดหรือไม่นะคะ ใบแรกนะคะ คุณนะคะเป็นลูกรักของพระเจ้านะ ก็เหมือนกับใครหลายๆคนเนาะที่ถ้าคุณมองเห็นแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่า เขาดูมีความโชคดีเนาะหรือว่าเอ่อมีสิ่งที่ ภาคภูมิใจหรือเอ่อรู้สึกถึงความสุขความสำเร็จใดๆก็ตามไพ่อยากจะบอกว่าคุณเองก็เป็นหนึ่งในลูกรักของพระเจ้าไม่ว่าสิ่งใดที่คุณทำนะคะคุณคู่ควรกับการได้รับการสนับสนุนกับการได้รับในสิ่งที่ คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจคู่ควรกับผลลัพธ์ที่ดีอย่างไรก็ตามถ้าคุณรู้สึกว่าทำไมสิ่งที่ทุ่มเทหรือทำไปหรือ เราตั้งคำถามนะคะในชีวิตนะไม่ว่าในเรื่องใดก็ตามเงินงานความรักคุณอาจจะตั้งคำถามรู้สึกเศร้าหรือรู้สึก ว่ามันอาจจะแบบ ไม่ไม่ได้รับบางอย่างอะไรแบบนี้นะคะคุณอาจจะตั้งคำถามในเชิงที่น้อยอกน้อยใจเศร้าใจใดๆก็ตามไพ่บอกว่าคือถึงแม้นะถ้าคุณอาจจะยังไม่ได้รับรู้นะคะสิ่งที่คุณคู่ควรจะได้รับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพระเจ้านางฟ้านะคะสิ่งที่คุณอาจจะมองไม่เห็นเนาะแต่สิ่งเหล่านี้ เขารับรู้เขามองเห็นในสิ่งที่คุณทำนะคะเขารู้ดีเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่ามหัศจรรย์แค่ไหน ใบที่สองนะคะ ใบที่สองเนี่ยนะคะต้องบอกว่าไพ่อยากจะแนะนำเนาะให้คุณน่ะ คือใช้เวลากับธรรมชาติ ปลูกพืชปลูกผักนะคะไปเที่ยวชมธรรมชาติถ้าคุณมีมีพื้นที่เนาะก็สามารถที่จะใช้เวลาให้มันแบบเต็มที่ไปเลยค่ะกับการทำไร่ทำสวนปลูกพืชปลูกผักดอกไม้รดน้ำต้นไม้การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติหรือ หาโอกาสนะคะที่สามารถเข้าไปสัมผัสธรรมชาติให้ได้มากที่สุดธรรมชาติเนาะจะช่วยเยียวยานะคะจะช่วยเยียวยาจะช่วยปรับเปลี่ยนพลังงานบางอย่างให้กับคุณ เนาะแล้วก็ เป็นสัญญาณนะคะเป็นสัญญาณให้เห็นว่า เอ่อ พระเจ้าเนาะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขา เขามีหรือเขา เขาพร้อมที่จะมอบนะคะหรือทำให้คุณได้เห็นนะคะว่าความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้มีอยู่อย่างจำกัดนะคะมีความสมบูรณ์พร้อมที่เต็มเปี่ยมเนาะแล้วก็เหมือน คืออยากให้คุณนะคะสัมผัสธรรมชาติให้มากที่สุดเนาะไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธินะคะ ประมาณนี้ตลอดจนการสัมผัสการเหมือนดูดาวอย่างเงี้ยนะคะดูดาว เนาะมองไปบนฟ้าไปหาที่นั่งที่มันอาจจะสงบจิตสงบใจได้นะคะมองเห็นธรรมชาติมองเห็นฟ้ามองเห็นดาว ซึ่งเป็นกิจกรรมที่แนะนำนะ แล้วก็ดีมากๆนะคะ ถัดมาเนาะ ใบที่สามนะคะของเซตนี้ ใบที่สามเนี่ยต้องบอกว่าคุณอาจจะมีพลังงานข่าวดีความสำเร็จนะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ได้รับคำชมมากขึ้น หรือว่าผลลัพธ์จากสิ่งที่ทำอะค่ะ มันจะมีกำไรมีผลตอบแทน เป็นในเชิงโพสิทีฟที่เป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะคะ เพราะนั้นไพ่อยากเป็นกำลังใจที่แบบ คืออย่าหยุดอย่าท้อเนาะ อย่าเพิ่งท้อ ท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ ท้อได้แต่อย่าถอย อยากให้ทำต่อไปนะใบสุดท้ายนะคะ ไพ่อยากให้คุณน่ะ อยู่กับตัวเองให้ดีที่สุดให้มากที่สุด ใครก็ตามสิ่งใดก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ขจัดออกไป